สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับช่องของดีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมก็สิพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะไปอ่าเบิ่งต้นกล้วยพอแล้วที่อ่าน้องดีมกับพอแล้วไปปลูกมื้อนั้นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นมันค่ำแล้วน้องดีมยังถ่ายแบบอ่าอิหยังก็โถมันยังบ่หมดแล้ววันนี้น้องดีมไปอ่า ไปรีวิวไปเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้แบบสิเป็นจั่งใดสิเหี่ยวสิตายบ่เพราะว่าพอแล้วค่ะขุดไปปลูกใหม่อ่าพอแล้วสิแบบซื่อๆไปเนาะทุกคนแล้วน้องดีมไปมื้อนั้นหาแต่ปลูกได้สองต้นวันนี้นะทุกคนน้องดีมก็พาสิไปสิพาไปอัปเดตว่ามื้อนี้มันสิเหี่ยวสิแห้งสิหยังบ่หรือว่าสิขึ้นอ่าสิงามหรือว่าสิตาย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวสิพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่เดี๋ยวจะย่างไปเนาะพัดลมก็พัดมาอยู่แต่ก็ร้อน เดี๋ยวเดินทางไปกันเลยทุกคน ไป โอ้ฟ้าลมฟ้าลมบดละแต่ก็ร้อนอีหลีบ่ว่าสิไปไสสิมีตัวนี้นำไป นี่ คือเจ้าป๊อปปี้ <laughs> นำไปไสก็นำไปตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เพราะว่าแดด แดดก็ร้อนจักสิแบบจักสิแห้วจักสิแห้งเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะแต่ก็ฝนก็ตกอยู่ เมื่อคืนนี้ตก แต่ตอนนี้แดด ร้อนมาก ลืมเอาคันห่มมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางไปกันนะคะฮ่านำหน้าป่านฮู้ว่าสิไปไสฮู้ว่าป๊อปปี้บ่ฮู้นำหน้าก่อนจ้ะ <laughs> ฝนน่าจะตกมื้อแลงเพราะว่าแบบฟ้าแบบเอาขนาดร้อนเอาขนาดเลย เดี๋ยวมื้อแลงฝนน่าจะตกอีกแล้วเบิ่งนี้นะ ร้อนมาก ต้นกล้วยพอแล้วเป็นไรเนาะ ถ้าตายเมื่อนี้ได้ปลูกใหม่แล้วสอนี่บรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้ก็ภูฝั่งนี้ก็ภูภูสองฟากเลย แต่อีกบ่โดนน่าจะบ่มีเพราะว่า <laughs> ไฟไหม้ลามหมดเลย <sighs> ทางย่างแบบวางเวงอยู่เด้อวางเวงแบบเขาย่างคนเดียวเขาก็รู้สึกแบบ <laughs> ถ้ามาตอนกลางคืนแห้งวางวางเวงขนาด ร้อน ป๊อปปี้ เหมือนรู้อะว่าเราจะไปไหน ใกล้ใกล้จะถึงแล้วค่ะนะคะทุกคน นี่อันนี้มันเขือมักเละ เขือนี่ จะเห็นบ้าง <laughs> น่าจะบุ้ย นี่ฝนตกมันก็เลยมีบ่อบวกนี่นี่ขี้ตม ทางมันเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตอนนั้น เฮ็ดย่างดีตอนนี้เริ่มมีบวกโอ้ยเกือบล้ม อ้าว อ๋อมันบ่แม่นวันนี้ อ้าวเดี๋ยว ต้นกล้วยพอแล้วดิ ต้นกล้วยหายไปไหน อ๋ออยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูจะเข้าทางพุ้นเนาะจะไปเข้าทางพุ้นค่อยไกล โหบวก โคน มันเริ่มกลับมาเหมือนสภาพเหมือนเดิมแล้ว ตอนนั้นเพิ่นมาปรับหน้าดินหน้าอย่างเนาะ แต่ก็กลับมาเป็นทางที่ต่มคือเก่า นี่ ทางย่างแล้วก็จะ ย่างทางถึงนี่เนาะเพื่อเราจะไม่ตกโคลนนะคะ ว้าย อุ้ย อ๋อหัวรับเป็นอย่างเมื่อกี้เหลียวมาค่ะบ่เห็นมันต้นเล็ก รู้สึกว่ามีมีบางต้นเหี่ยวอยู่เลย เดี๋ยวจะไข่ตูเนาะ เอื้อ อ้าวเดี๋ยวนี้ซ้ำยา ล่าสุดประตูถึงหัว เราจะข้ามแบบนี้เลย เพราะว่า เอื้อ ประตูแบบเด้คือแบบนี้เลยโอ้ ยอด โอ้ฟ้าลมพัดมาสักที ร้อน รู้สึกว่าบางต้นก็คือสิบรอด นี่ รอดอยู่เด้อ แต่ก็มีใบเหี่ยว ใบอย่างนี้เนาะ แต่ก็ต้นนี้ก็น่าจะขึ้นอะไรดิแตกยอดขึ้นมาแล้ว พอแล้วปลูกไปห้อใส่น้อยเนาะ ห้อยพุ้นว่ะเรารีบจะพาลอดพุ้นนี่ทุกคนทั้งพูน่ะหินใหญ่หลายหลาย วันนั้นน้องดิบขึ้นไปหานอแหละ เลี้ยวแต่ถึงขึ้นมาวิวงามงาม เนาะนี่ ต้นตัวนี้ สิรอดบ่ดีนะ จักสิรอดบ่ น่าจะรอดอยู่เนาะนี่เพราะว่าแตกยอดนี่ขึ้นมาแล้ว นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดิน เดินไปนะคะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะว่าต้นไหนไปอ่าสิรอดหรือบ่รอด ตัวนี้เหี่ยวเหี่ยวเหลืองแต่ก็ปงยอดออกมาน่าจะรอดดอก เนาะ พอแล้วก็ปลูกหลายต้นอยู่เฮ้ยตัวนี้น่ะ ตัวนี้ใบใบเหี่ยวแห้งมาก สิรอดบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกมาใส่เด้เนาะ <laughs> ต้นตัวนี้ทุกคน ตัวนี้น่าจะไม่รอดอ่ะ <laughs> แดดก็ร้อนมาก นี่ตอนนี้ตั้งเบิ้งมาเต็มพ้นมาเกือบมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ เบิ้งมาแต่ต้นต้นนี้ นี่ทุกคน ตัวนี้นะ แฮวแฮว รอดบ่เนาะ ต้นนั่นปลูกเนาะก็สิมีทั้ง ต้นสิตายกับต้นสิขึ้นเนาะบ่แม่นว่าปลูกแล้วสิขึ้นมาทุกต้นนั้นก็สิเป็นไปบ่ได้นะน่าจะเป็นไปบ่ได้เนาะ ว้าว ฮ่าเย็นฟ้าลมพัดมา นี่ ใกล้สิสุดแล้ว อ้าวพอแล้ว พอแล้วปลูกสี่สิบต้นฮอดวะเนี่ย มันจะถึงใช่ไหม คือว่าแป๊บเดียวย่างก็สุดแล้ว คือว่าถ่ายไป ล้มไปแล้วแบบ <laughs> มันสิฮอดไวที่วะเนาะ นี่ทุกคน สุดแถวนั้น เนาะ สุดที่บ่นั้น ก็ น้องดีว่าก็สิรอดอยู่เนาะโอ้ฟ้าลม ก็สิรอดบางต้นบางต้นก็สิบ่รอดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวน้องดิบจะนับไปทีละต้นเนาะว่า อ่า สิได้จากต้นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหก เดี๋ยวน้องดิบจะนับ หก เจ็ด ห้าคนละ สิบแปด สิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม ใส่แล้วก็ สิบสาม สิบสามต้นแล้วนะทุกคนมาเบิ่งกันว่าที่ฮอดสี่สิบต้นคือพอแล้ววะบ่ให้ตอนนี้น้องยิ้มนับสิบสามต้นแล้ว สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าแล้วใกล้จะฮอดสามสิบละ สาวเก้าสาวเก้าแล้ว มีบ่เท่านี้สามสิบ นี่ทุกคนสามสิบอยู่ต้นนี้ อันนี้ก็ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ย ครบสี่สิบต้นจริงด้วยค่ะทุกคน นึกว่าจะไม่ถึงแบบ คันนี้ย่างไปนี่ฮอตแล้วนะ แท้ที่จริงมานับกับฮอตสามสิบต้นอีหลีนะทุกคน ก็ถือว่าต้นกล้วยพอแล้วก็ น่าจะรอดอยู่ดอกเนาะ แต่แต่ตอนนี้น้องดีมน่าจะบ่รอด <laughs> ฮ้อน นี่บรรยากาศโอ้ บาดฮ้อนบาดฟ้าลมจังซี่นะทุกคนเนาะบรรยากาศอยู่บ้านน้องดีม แต่ตัดไปอันฮ้อนเหือนเลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮ้อนเหือนเนาะบรรยากาศฮ้อนหลาย อ่าต้นกล้วยพอแล้วก็ น่าจะรอดอยู่ดอกเนาะแบบ ส่วนหนึ่งก็น่าจะบ่รอดส่วนนี้ก็ รอด เพราะว่าบางต้นก็จนแบบ จนดำจนอย่างมือแล้วเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีก็สิขอตัวลาไปก่อนจะคลิปนี้ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนมาโฆษณาน้องดีมน้องได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมน้องได้ให้คลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ